สวัสดีค่ะ พลอยนิสาแฟมิลี่รายงานโตคือเก่าเด้อค่ะนะคะ FC ทั่วโลกค่ะ FC ของพลอยนิสาแล้วก็ FC ของเป็ดน้อยนะคะ เป็ดน้อยมาขึ้นเป็นยังไงกันแดเนาะ FC นะคะจุใจนะคะประทับใจนะงานผ่านไปได้ดีนะคะ ผู้ใหญ่และคุณก็มาแจ้งนะคะ แจ้งให้ FC ฟังว่านะคะ แบบว่าอ่าหลายๆคนเนาะป๋ามีป๋าร้องมีได้หลายคนนะผู้ใหญ่ทั้งคุณนะเนาะเขาก็แจ้งว่านะคะ อ่างานสองมือมานี่นะคะ แบบผ่านนะคะผ่านฉลุยนะคะบ่มีอหย่างเกิดขึ้นเนาะนะคะอ่าเมื่อคืนนี้เมื่อคืนนี้ที่มุกดาหารนะคะกับว่าพี่น้องฟังใต้กับขามาหลายหลายว่าสันดีนะคะ เห็นว่ามาเช้านี้เลิกหกโมงสิบนาทีว่าสันดีเพิ่นว่าป๊าดหกโมงสิบนาทีนี่ก็ฟ้าแจ้งแล้วเด้อเนาะ <laughs> ตีนฟ้าเปิดแล้วเด้อเนาะโอ้ยมวนกันหลายเนาะเมื่อคืนนี้คิดว่าประมาณนั้นเนาะแต่ว่าพี่พลอยก็บ่ได้อยู่ฮอดพี่พลอยอยู่แค่อ่าน้องออกมารอบสองนะคะรอบสองแล้วแล้วก็เบิ่งอีกน้อยหนึ่งนะคะพี่พลอยก็นอนเมื่อคืนนี้ค่ะบ่ไหวนะคะพี่พลอยก็นอนดึกบ่ได้เนาะแต่ก็ได้เบิ่งติดตามน้องนะคะดีใจกับน้องนะคะที่ว่าสิ่งดีๆน้องเข้ามาเนาะนะคะแม่นกมาเช้านี้พลอยก็เข้าไปเออฟังแม่นกไล่ในเพจเนาะนะคะโอ้ยแม่นกอ่ะชมแต่พลังบวกนะคะ FC พลังบวก ชมแต่น้องนะคะ น้องก็เป็นว่าแบบว่าน้องสอนได้ว่าประมาณนี้นะน้องเชื่อฟังนะพี่พลอยก็อยากให้น้องเขาจังซี่แหละนะคะน้องเขาก็เชื่อฟังผู้ใหญ่เนาะเขาก็ดีเนาะเมื่อวานนี่บอกให้แบบว่า FC หลายๆคนเนาะกับพี่พลอยน้ำแหละนะคะบอกว่าอยากให้น้องเขาใส่ไมค์ของวงเนาะเพราะว่าไมค์ของวงเขามีเอ็กโคนะมีเอ็กโคแล้วก็จะเฮ็ดแบบมาตรฐานของวงเขาเลยจังซี่นะเนาะแล้วที่นี่น้องมาใส่ไมค์ส่วนโตมันก็ดีมันดีคนละอย่างน่ะแต่ว่ามันจะบีบเสียงหน่อยหนึ่งพี่พลอยว่านะ พี่พลอยว่ามันจะบีบเสียงหน่อยแล้วที่นี่น้องเขาก็ใส่ใส่ไมค์ของวงโอ้โหออกมาดีมากเลยนะคะออกมาดียิ่งพี่พลอยใส่หูฟังเมื่อคืนนี่นะคะ ออกมาดีมากเลยนะคะออกมาดีค่ะออกมาดีนะคะบ่มีอหย่างเพราะว่าน้องก็ซ้อมน้อยเดียวนึงนะคะซ้อมน้อยเดียวเพลงเดียวซ้ำมั้งแล้วทีนี้ว่าสิซ้อมต่อแบบมันดึกแล้วเนาะนะคะแบบว่าไหนจะต้องไปถวายถวายอย่างนั้นไปถวายแบบไปล้ำรับถวายอีก เราจะต้องมาซ้อมเพลงอีกถ้านักดนตรีเขาบอกว่าทางแม่นกน้อยทางนักดนตรีเขาบอกว่าเอาเลยว่าสันเด <laughs> เฮ้ยน้องก็ได้งงว่าเอาเลยติอ่ะเอาเลยเอาเลยนะเพราะว่าน้องเขาก็อยู่กับเพลงมาหลายแล้วเนาะนะคะน้องเขาก็ซ้อมมาตลอดอยู่แล้วเพลงที่ว่าที่ว่าเอามาห้องนี้เนาะนะคะ แล้วที่ผลสุดท้ายก็ได้นะคะผ่านตลอดนะคะเมื่อคืนนี้นะคะแบบมีความสุขนะคะ FC มีความสุขนะคะพี่พลอยก็มีความสุขนะคะเห็นว่าน้องเฮ็ดได้ดีเนาะนะคะโอ้ยน้องเต้นดอเต้นดองเต้นเพราะอีหยังหูบอมันหนาว มุกมุกเอ้มุกดาหารหนาวหลายเมื่อคืนนี้ก็หนาวจนปวดหัวเลยเห็นแม่แม่ลูกน้อยบอกว่าปวดหัวเลยอ่าหนาวไปในเข่าไปในลูกตาปวดหัวเลยว่าจะเนี่ยหนาวหลายแย่ว่าจะเนี่ยเป็นว่าน้องก็โอ้ยเนาะ เดี๋ยวไอ้โดยเต้นดอนเต้นดองนะคะพี่อยากแต่มันหนาวมันหนาวโอ้ยนะทุกคนก็เป็นกำลังใจให้น้องเนาะโอ้ผ่านไปได้ดีค่ะนะคะพวงมาลัยก็คือว่าแบบ จุใจนะคะได้กับทุกคนเนาะนะคะได้น้องแป้งก็ได้นะคะแม่นกน้อยนะคะแล้วก็ทีมงานหลายๆคนก็ได้เนาะนะคะน้องนนนี่อย่างประมาณนี้นะน้องนี่ของป้องได้กันเมื่อทุกคนนะคะพี่พ่อก็ดีใจน้ำเด้อนะคะแต่ว่าที่ว่าน้องทุกคนเฮ็ดได้เนาะน้องเฮ็ดได้นะคะน้องหลาเฮ็ดได้เนาะนะคะ น้องหลานี่คือว่าเก่งสุดๆค่ะนะคะเพราะว่าพี่พ้อยเบิงเบิงแล้วนะคะเบิงจากผู้ใหญ่ผู้ใหญ่เขาก็แจ้งมาเขาบอกว่า งานมีรออยู่ข้างหน้าเด้อนะคะ แล้วก็ที่ทั้งแม่นกน้อยก็เว้าอยู่เด้อนะคะแต่ว่าก็ยังบ่เปิดเผยนะว่าจังใดเนาะแต่ว่าหูตึกว่าเดือนหน้านี่ก็มีอยู่หลายงานอยู่เนาะนะคะเมื่อวานก็มาเซ็นสัญญาเรียบร้อยเนาะ อ่าเมื่อวานก่อนเนาะก็เซ็นสัญญาเรียบร้อยนะคะเพราะว่างานของเดือนกุมภานี่แหละนะคะ แล้วก็เมื่อคืนนี้เพิ่นก็ประกาศว่า อ่า อ่าอีหยังนะ วันที่หกบ่ วันที่หกหกพฤษภาแมนบอนะคะใจเกินร้อยเนาะนะคะโอ้ยก็เป็นวงที่ว่าพี่พ้อยตอบอีกแล้วนะคะหนาฮักนะคะหนาฮักทั้งสองคนทั้งหัวหน้านะคะหัวหน้าหัวหน้าหญิงผู้ชายเนี่ยหนาฮักนะคะอ่าบอดอย่างนะอ่า อ่าอย่างนะใจเกินร้อยนะนะคะบอยนะคะบอดบอยก็บอยน้องแอนเนาะนะคะต่อแอนนะที่นะพี่ว่าติดตามอยู่นะตอบนะคะโอ้ยน้องได้ขึ้นวงใหญ่ปานนี้จะบ่นะคะน้องในรับเชิญวงใหญ่ปานนี้จะบ่นะคะกระหนาเงินอยู่เด้นะคะเราวันที่ยี่สิบเก้าเด้อนะคะบ่จักว่าพี่นอที่แจ้งขายบัตรได้ยังเนาะจากแจ้งขายบัตรก็แจ้งยังบ่แจ้งเนาะแต่แจ้งเดี๋ยวพี่พ้อยไล่สดพี่พ้อยก็จะเอาไปไปช่วยกันนะสินะช่วยกันโปรโมทนะสิแหละเนาะนะคะว่าขายบัตรขายปีเนาะวันที่ยี่สิบเก้าศิลปินผู้ไทยเนาะนะคะ เออเพราะว่าน้องก็มารับเชิญคือเก่านี่ก็เป็นวงอีกวงหนึ่งนะคะวงใหญ่ขนาดนะคะแบบว่าโอ๊ยดีใจก็น้องนะคะดีใจก็น้องหลายนะคะน้องประสบความสำเร็จค่ะนะคะงานนี่ที่ผ่านไปงานของว่าซิงเกิลนะคะว่าครูกับแม่นกน้อยนี่เนาะผ่านไปด้วยดีนะคะแบบว่าดีใจก็น้องนะคะผ่านไปเลยละนะคะบ่มีอย่างเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็ ทั้งฝ่ายคุณคุณเอามาเว้าว่ามาว่าน้องที่เสียให้หายอย่าไปว่าน้องเด้อนะคะอย่าไปว่าเขาต่างคนต่างอยู่เหอะพี่พ่อยก็จะพูดประจำเลยว่าต่างคนต่างอยู่ต่างคนต่างเฮ็ดอย่าเอามาเว้ากันนะคะอย่ามาว่ากันแนะกันแหนกันนะคะมันว่ามันว่าได้มันก็เฮ็ดบ่ได้นะคะเฮ็ดบ่ได้เพราะว่ากฎหมายบ่มีในอยู่ในหนีเลยนะคะทุกข้อทุกอย่างที่คุณเสนอมานะคะคุณเว้ามาแล้วเป็นจังได แล้วเขาก็บ่ได้ว่าได้ว่าเขาข่อยบ่เคยเว้าว่าพวกข่อยชนะนะคะพวกข่อยบ่เคยเว้าว่าข่อยชนะแล้วข่อยก็บ่เคยเว้าว่าน้องสิฮ้องเพลงดีน้องบ่เคยแบบว่าบ่ข่อยพวกข่อยบ่เคยเว้าว่าสิอวยน้องถึงขนาดว่าน้องฮ้องเพลงดีจังซั่นจังซี่เพราะว่าข่อยบ่อวยเพราะพวกข่อยสิอวยแต่ว่า อวยที่แบบว่าเป็นกำลังใจให้น้องแบบนี้ก็เอิ้นอวยแม่นบ่แบบเนี้ยอวยอยู่ที่ว่าฮ้องเพลงดีบ่ดีบ่เคยเว้าเด้อค่ะนะคะให้ FC ทั่วโลกพิสูจน์เองแล้วก็ FC ทั่วโลกเขาเบิ่งอยู่ทุกวิถีก้าวทุกวิถีคำเว้าของพวกคุณนะคะอ่า ทุกวิถีที่ว่าการอะไรอะไรนะ อิริยาบถนะของคุณที่ว่าคุณ คุณคุณเฮ็ดอีหยังกันนะว่าจะในคุณเว้าอีหยังกันเฮ็ดอีหยังกัน คุณหัวเราะอีหยังกันนะคะ FC ทั่วโลกก็เบิ่งเมิดเด้อค่ะนะคะ คุณคุณเยาะเย้ยน้องแบบไหนนะคะผลสุดท้ายน้องเขาบ่ได้ฮู้เรื่องนำดอกน้องเขาก็ทำความสำเร็จออกมานะคะเมื่อวานนี่นะคะบ่ให้ FC บ่มีผิดหวังเลย มีแต่ทางคุณน่ะนะผิดหวังนะคะ มีแต่ทางคุณน่ะผิดหวังนะคะทางเราบ่ได้ผิดหวังเลยนะคะ แล้วก็คุณก็มาเว้าว่าทางเฮาเนี่ยขาดทุนยับเยินว่าซั่นเด้ทางเจ้าชนะว่าซั่นเด้บ่แม่นค่ะนะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นก็เว้ามาแล้วเด้อนะคะบ่ได้ขาดทุนนะคะบ่ได้ขาดทุนแล้วก็ก็บ่ก็บ่ได้หลายบ่ได้หลายเท่าใดแต่ว่าก็ได้กำไรอยู่ แต่ว่าก็บ่ได้ขาดทุนว่าซั่นเถอะนะก็ได้กำไรอยู่ว่าซั่นเด้นะคะ ผู้ใหญ่เพิ่นก็เว้ามาเนาะบ่แม่นว่าขาดทุนยับเยินว่าซั่นเด้แล้วก็เว้าว่าแบบว่า เขาชนะขาดลอยว่าซั่นเด้นะซั่นเด้เออเว้าคำนี้เนาะนะคะ เอ๊ะชนะแบบไหนเนาะนะคะ แบบว่าชนะแบบไหนก็บ่ฮู้เรื่องนะแต่ว่าบ่เว้าดอกเนาะก็บอกว่าวัดคนล้มอย่าให้ข้ามว่าซั่นเด้นะคะ ถ้าเป็นบางคนนี่นะถ้าล้มแล้วนะจะข้ามเว้าแล้วเว้าอีกข้ามแล้วเออเว้าแล้วเว้าอีกข้ามแล้วข้ามอีกนะคะ อันนี้นะคะแบบว่าคนล้มแล้วอย่าข้ามจำไว้เลยเด้อนะคะ พวกข่อยบ่เคยว่าอีหยังเจ้าเลยนะคะ แล้วก็ให้สังเกตพิจารณาการเป็นอยู่ของตัวเองนำนะคะ ว่าที่ว่าก่อนที่ไปหัวเราะน้องเขาก่อนที่ว่าจะไปมามาหัวเราะน้องเขาก่อนที่มาว่าน้องเขาจังสันจังสี่เนรคุณจังสันจังสี่น่ะ เจ้าให้สังเกตตัวเองก่อนเด้อว่าเจ้าอยู่กันแบบไหนทุกมื้อนี้นะคะ เข้าใจเด้อนะคะ เจ้าอยู่กันแบบไหนนะคะ เออนะคะบ่อยากให้มาว่ากันจังซี่นะบ่อยากให้มาว่าน้องว่าซั่นนะนั่นเถอะนะคะบ่อยากให้มาว่าน้องโอ้ยยุงก็กัดเนาะโอ้ยก็ได้ บ่อยากให้ว่าน้องน้องเขาก็ทำสำเร็จทุกอย่างนะคะบ่มีอหย่างเกิดขึ้นเลยนะคะสะใจน้ำซ้ำนะคะ แต่ว่าก็บ่อยากซ้ำเติมหรอกนะคะ แบบคนล้มอย่าข้ามว่าตามนี้เนาะพวกเฮาอ่ะมีแต่ว่าอยู่แบบมีความสุขนะคะ งานการงานก็ผ่านไปได้ดีนะคะน้องก็ดีใจนะคะ แบบว่ากำลังใจทุกอย่างนะคะอีหยังนะคะ แบบว่าบ่ต้องคิดว่าสิเอาทั้งเฮาจะชนะดอก แต่ว่าสิเป็นไปได้นะถ้าผิดต้องถูกต้องแล้วนะนะทางเราชนะอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าทางเราก็บ่เว้านะคะ ว่าคำว่าชนะนะคะจำไว้เด้อค่ะ